สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ
バトルするポケモンを選んでね。
กับเกม Pokken Tournament นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดนะฮะโปเกมอนในตำนานนะครับสองตัวนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Mewtwo นะครับ แล้วก็ Shadow Mewtwo ครับ จัดเลยครับสองตัวนี้ในคลิปเดียว ก็จะเล่นนะฮะตัวละสองแมตช์ละกันนะครับ
今回のサポートセットを選んでね。
ก็ ตัวแรกผมจะเล่น Mewtwo ก่อนเลยนะครับ โอเค เซต support ที่เราใช้ก็จะเป็นเซตเดิมนะครับ ก็จะเป็นเซตของเรชิแรมนะครับ แล้วก็เคซิเลียครับ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยครับสำหรับคู่แรกเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ใน friendly match นะครับ โอ้ คู่แรกครับ เราเจอกับซุยคุนครับ อี ห้า นะฮะ แต่แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ อี ห้า เนี่ย เล่นมาทั้งหมด สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า ครั้งนะครับ ชนะมาทั้งหมด สองพันหกร้อยสามสิบเก้า ครั้งครับ และ rate win ของเขาโคตรสูงเลยครับ เจ็ดสิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่แปลว่าเขาจะต้องเล่นแบบ friendly match อย่างเดียวนะครับ ไม่ลงเล่นแบบ rank เลย แปลว่าต้องมีฝีมือมากพอนะฮะ ที่จะเล่นมาได้ถึงขนาดนี้และและยังรักษา rate win ไม่ได้อยู่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับ มา
いつも通りやれば
ออโรราบีไม่โดน วิ่งไปไหน
大丈夫。
ยังไง มีเลือโคเหรอสอยเข้าไปไม่โดน สอยเข้าไปอีกทีหนึ่งโดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ครับ ยังไงล่ะงานนี้ ยังไง โอ้โห เดาทางถูกอีกนะ ผมกำลังกันพอดีครับ แล้วเขาก็เลือกที่จะจับครับ ยืนรออย่างนี้น่าจะจับนะเนี่ย นั่นไงใช่ด้วย ต่อยเข้าไป เตะโอ้ยท้องเข้าไปใส่ซุยคุณมา uppercut ขึ้น Thunder Punch ติด wall ลุกขึ้นมา แทงเข้าไป เขาเออ นี่ Aurora Beam นะฮะ Psycho Cut เข้าไปเต็มเหนียว
いいね。
ตามต่อ
よし、サポート を呼んだよ。
Psycho Cut ครับอืมรู้น่าจะเล็ง Mirror Coat ใช่ไหมฮะ Mirror Coat ใช่ไหมเอาไม่ทันไม่ทัน อ้าว
相手がサポートを呼んだよ。
ระเบิดอะไรจะ Explosion เหรอ นี่แน่เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เลือดเรานะครับแทบไม่ลดเลยครับ ยัง สี่ร้อยยี่สิบห้า อยู่
いい感じで勝てたね。次
โอเคครับ มาต่อกันที่รอบที่สองกันเลยครับ
も同じサポートで
เลือกเหมือนเดิมครับเคสเลียครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
อยากแปลงเมกามีทูเอ็กอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเอ้ย Aurora Beam ไม่โดน หลบได้ เป็นไงล่ะ dash เทพ dash เทพ ยิงน้ำอะไร สอยเข้าไปไม่โดน บิสซามาไม่สอยเข้าไปกลางหลังนี่อืมนวดให้ นวดให้
まだ半分か。
มา ไม่โดนเอ้ย กวาดล่าง ไฟพัน โอ้โห ไม่ทันครับ ไม่ถึง บิสซามากันได้
透明バーストするには
อะไร โอ้คาโมเนงิครับอืมกำลังจะ Thunder Punch ครับ โอ้โห โดนถีบขาคู่ครับ แล้วงัดขึ้นต่อครับ ยังยังยังอะไรจะจับอะไรไม่ได้จับนี่ Thunder Punch ผลักไป โอ้โห ติดเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็งัดขึ้นซ้ำอีกทีหนึ่งยิงน้ำมาเหรอ เดี๋ยวนะการรอการรอ อืมโอ้ย
よし。
ผมใช้คิสเลียครับ แล้ว Aurora Beam มาพอดีครับ นั่นไงเปลี่ยน phase พอดีครับ Hyper Beam นี่นะเต็มเต็มมา Psycho Cut เข้าไป Mirror Coat ป่ะใช่ด้วยครับ Hydro Pump กลับมากันได้ ยังไง Psycho Cut อ่าติดไป ต่อย เอาเลย Fire Spin ดักเอาไว้ เคาน์เตอร์แล้วฮะอืมแล้วก็สอยไปโอ้โหยังมีเคาน์เตอร์อีกทิศหนึ่งครับ ปีศาจมากันได้ใส่สไตล์เออนั่นแหละไม่แตก ยิงอืม ลุกขึ้นมาตามด้วย Hyper Beam นั่นแหละเรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับรอบแรกนะฮะเราก็ชนะมาได้ครับ สองศูนย์ ครับ อืม Mewtwo นี่มัน Mewtwo จริงๆรู้สึกว่าพอผมไม่เล่นนานรู้สึกว่า Mewtwo ผมเล่น เล่นมันมันเล่นมีสติมากขึ้นอะสังเกตจากการที่ผมลงลองเล่น rank ดูนะเล่น rank แบบยาวๆปุ๊บมันจะเริ่มแบบ มันจะเริ่มแบบฝีมือมันจะเริ่ม drop ลงเรื่อยๆถ้าเกิดยิ่งเล่นนานมันก็ยิ่งแบบ มันรู้สึกเอียนๆก็มีนะมันก็มี โอเคครับมาดูกันที่คู่ต่อไปกันเลยครับรอบนี้ก็ยังเล่น Mewtwo ต่อนะครับอ่าเจอแล้วมา มาดูครับว่าเจอกับตัวอะไรครับ ในรอบนี้นะฮะเราเจอกับ Shadow Mewtwo ครับ อี ห้า เหมือนเดิมนะฮะ เล่นมาทั้งหมดเจ็ดครั้งนะชนะมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง หนึ่งสี่จุดสองเก้า นะครับ มา Shadow Mewtwo เดี๋ยวเราจะเล่นต่อจากจบรอบนี้นะครับเราจะเล่น Mewtwo สองรอบครับแล้วก็เล่น Shadow Mewtwo สองรอบ มา Mewtwo นะครับปะทะ Shadow Mewtwo วิก่อนนี้เราก็เจอโปเกมอนในตำนานนะครับรอบนี้เราก็เจอกับโปเกมอนในตำนานอีกตัวหนึ่งมามาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับมา ยิงตัวครับไปหลบได้แล้วฮะเตะลงมากันได้สอยเข้าไปเตะตุยท้องเข้าไป Shadow Mewtwo ดูนิ่งๆนะนี่นะอืมแทงลงไป Thunder Punch ซ้ำอีกทีหนึ่งไซไซไม่ทันครับกระโดดโอ้โหโดน anti-air ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาไม้แทงเข้าไปกวาดล่าง Thunder Punch ไม่ทันจับครับมึง โดน anti-air ครับเขาไม่ให้จับใส่สไตล์เลยนี่นะ เด้งติดบอลไปเรื่อยเหลือสี่ครับใส่โคคาเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอเคครับก็นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับ Shadow Mewtwo นี่ดูเหมือนจะเป็นมือใหม่จริงๆนะ เหมือนว่าเขาไม่กันเลยครับงั้นเราใช้เลชิแรมครับมา คิดว่าเขาจะเขาเป็นพวกบ้าบูใช่ไหมเราต้องใช้เลชิแรมครับยิงไปเลย โอเคมามาต่อที่รอบที่สองกันเลยครับ มา บุกไหมบุกเหรอ อ่าถ้าก็บุกอีกทีนึงอ่าจังหวะนี้แหละครับเคาน์เตอร์นี่นะ มาเราอ่านเกมออกแล้วเพื่อนนี่ตีเข้าไปนะครับใส่โคคัสเทเลเคซิโอ้โหไม่ได้ครับเขาแปลงครับเมกาชาโดมีทูเอ็กโอ้โหดาร์กโนวาผมกดเลชิแรมพอดีครับบูแฟร์ครับมาทำดาร์กโนวาครับแต่ว่ามันไม่ได้ ดาร์กโนวานะครับมันเป็นอมตะในช่วงวิแรกครับโอ้โหเต็มเต็มครับอย่างนี้ ออกมายิง Blue Flare มันไม่ทันอ่ะมันมันต้องยิงตอนช่วงมันต้องยิงก่อนครับแล้วเขากด Dark Nova อย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่ มามามาอะไรโอ้โหบาเรียไม่ทันครับ โดนเต็มเต็มเลยครับเนี่ย ต่อยไล่ต่อยไล่โอ้ยต่อยแล้วนี่โอ้ยบาเรียแตกเลยครับเนี่ย ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใส่สไตล์เตะลงไปชาร์จยิง อืมแล้วก็ตามด้วย Fire Spin ดักเอาไว้ วิ่งออกมาเลยเหรอฮะวิ่งออกมาเลยเหรอฮะนี่นะตุยท้องเข้าไปเหลือสามสิบแปดแล้วก็กระโดดชาร์จเดดบอลเข้าไปครับด้วยท่า Focus Blast เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับรอบนี้นะครับ Mewtwo ก็ชนะมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เจอกับคนที่ยังเล่นไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนจาก Mewtwo นะครับเป็น Shadow Mewtwo ครับ
次も頑張ろうね。
เราจะไปเข้าสู่ด้านมืดกันจะมาย้อมสีนะฮะ <laughs> โอเค ก็ Shadow Mewtwo นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบมากเหมือนกันแต่ยังไม่แข็งเท่า Mewtwo นะ
君のパートナーってどのポケモンだっけ？
ผมยังไม่กล้าลง rank match เลย ก็เดี๋ยวดูกัน
今回のサポートセットを選んでね。
ว่าถ้าเกิดผมเล่น Shadow Mewtwo แล้วเจอผู้เล่นเก่งๆแล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะฮะ
楽しいバトルになるといいね。
โอเคครับผมเลือกเซตเดิมนะครับเป็นเซตของเรชิแรมนะครับแล้วก็เคสซิเลียครับเพราะว่ามันคือเซตเทพยังไงล่ะเทพต้องคู่กับเทพเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รอ Shadow Mewtwo นะครับ Road to Rank นะฮะ บอกเลยว่า อันดับยังดูน้อยกว่าคาริกี้อีก ถ้าเรียงลำดับนะคือคาริกี้นี่อยู่สูงกว่า Shadow Mewtwo อีกนะครับ เพราะว่าคาริกี้ยังพอมีพลิกแพลงบ้างนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเลือดมันเยอะกว่าไงแต่ว่า Shadow Mewtwo เนี่ยมันเน้นไปที่การแปลงเมกล่าง Mega ใช่ไหมมันแปลงไวมากครับแต่ว่า
バトルが始まるよ。
ถ้าเกิดเราโดนบุกโดนเดาทางออกหมดเลย
張り切っていこう。
ไอ้เงี้ยเละแน่นอนอันนี้คือผมเลยไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับ Shadow Mewtwo ครับ Shadow Mewtwo นี่เหมาะมากเอามาเล่นแบบ Friendly Match ครับเพราะว่า มันไม่ค่อยเสียแรงไงแล้วมันก็เล่นแบบบ้าๆได้ <laughs> โอเคครับเจอแล้วครับตอนนี้ฮะเรามาดูกันครับว่าเราเจอกับใครครับ สำหรับรอบนี้นะฮะรอบที่สามครับเราเจอกับลิซดอนครับ เจอรี่นะฮะเล่นมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับชนะมาทั้งหมดห้าครั้งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ rate win ของเขานะครับ อี ห้า นะฮะตอนนี้เราเจอ อี ห้า มาติดต่อกันสามคนแล้วนะครับ แต่ผมมั่นใจครับว่าเจอรี่คนนี้ครับน่าจะเล่นเป็นครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาต้องผ่านคนเก่งมาบ้างแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าต้องมีฝีมืออยู่เหมือนกัน
緊張しないで。
โอเคครับเราจะใช้เคสซิเลียนะฮะสำหรับ Shadow Mewtwo มา Shadow Mewtwo นะครับต้องเล่นอย่างบุกๆบ้างนะฮะสำหรับผม
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ยิงเลยครับ Thunder ไปกันได้
フィールドに大きなエネルギーが発生してるよ。
พุ่งเข้าไปกันก่อนแล้วก็ Psywave Vortex อ้าวพอดีเป๊ะเลยไฟพันอะไรแล้วก็
まだ
Psywave Vortex ไม่เป็นไรนะฮะไฟพันอะไรจับครับนี่ช่องว่างของลิซดอนครับหลังจากใช้ไฟพัน wave เข้าไปยิงไฟฟ้าดาบสองธาตุเคาน์เตอร์ไม่โอ้โหโดน Flare Blitz ข้างหลังครับเต็มกลางหลังเลยไฟพันอะไรนี่ตีโปรตีเข้าไปครับแล้วก็ Psywave Slash เข้าไปลุกขึ้นมา Psywave Vortex แล้วก็ไปครับ Mega Shadow Mewtwo X มาแล้วแล้วก็ wave เข้าไป Miracle Eye จับต่อครับเตะขึ้นฟาดลงแล้วก็ wave เข้าไปทีนึงครับเรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะพลังของ Shadow Mewtwo ย้อมสีมาแล้วมืดไหมล่ะ มา
次もこの調子でいっちゃ
มาต่อที่รอบที่สองกันเลยครับเราจะใช้เลชิแรมครับสำหรับสำหรับรอบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้น่าจะสู้ได้มายิงฟ้าครับดาบสองท่าเข้าไปจะบินไปไหน Wave เข้าไป Miracle Eye Wave
まだ半分か。
อืมกดผิดกดผิด Miracle Eye ต่อ Miracle Eye ครับตะกี้ นี่เนี่ย Earthquake เข้าไป Uppercut ขึ้นโอ้โหโดนไฟพันเข้าไปเต็มๆครับ ยังยัง anti-air ไม่ถึงครับโดน Flare Blitz เข้ามายังยังยังอยู่ไปเลยครับเลชิลัมยิง Blue Flare ไป อืมผลักไปก่อนครับแล้วก็ Wave เข้าไป Miracle Eye Wave Miracle Eye Wave Miracle Eye เป็นการเลือดเหลือสิบแปดครับนี่ไปครับ Mega Shadow Mewtwo X แล้วก็ Recover ครับเขาใช้คิซิเลียครับเพิ่มเลือดครับ อืมเดี๋ยวเพิ่มเลือดมาก่อนครับเพราะว่ายิ่งใช้ท่า Miracle Eye ครับมันจะยิ่งลดเลือดตัวเองเล่นครับเหมือนกับบาชาโม่เลย Miracle Eye ไปครับอืมมาสอยเข้าไปอ้าวทำไมตายอะไรไม่ติดเพื่อนไม่นะตุยท้องเข้าไป มาแดงเข้าไปข้างหลังเตะลงไปแล้วตามด้วยท่าไม่ตายสุดเทพ Dark Nova ไม่เข้าฉากไปเลยครับปิดสวยหน่อยไม่ชาร์จลูกบอลเกกิอ้าว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นาย นายดึงสายเน็ตเหรอ โธ่ disconnect ทำไมล่ะเนี่ยโอ้กำลังจะปิดสวยพอดีครับคือตะกี้เราชนะอยู่แล้วนะครับตะกี้ โอเคครับมาเล่นใหม่ฮะมาดูอีกรอบหนึ่งครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่สุดท้ายครับ
バトルするポケモンを
โอ้โหเขาไม่น่าตัดเน็ตเลยเนี่ย
選んでね。
friendly match นะไม่ใช่ไม่ใช่
サポートセット
rank match
どんな相手と戦えるかな。
<laughs> มันไม่น่าจะ สงสัยคงจะหัวเสียมากนะฮะแบบหัวร้อนตีไม่ได้ <laughs> เสียทำให้ตายด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้ผมสอยเข้าไปครับแบบเอาเข้าไปเต็มคางครับ โอ้โห รอบนี้ครับรอบสุดท้ายที่เหมาะมากครับเจอกับกาเบียครับ เอส ห้า ครับ เล่นมาทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้า ครั้งนะครับชนะมาทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ win rate เขาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เอาล่ะสมมุติว่าถ้าเกิดผมชนะคนนี้นะครับกาเบียคนนี้ เอส ห้า นะครับ ผมจะเล่นให้เลย Shadow Mewtwo Road to Rank เลยอ่ะ คือ
どっちのサポートでいく？
บอกเลยว่าถ้าเกิดผมชนะเพราะผมต้องเก่งระดับหนึ่งอ่ะใช่ไหมแต่ผมคิดว่ากาเบียคนนี้ต้องเก่งอ่ะอ่ะมาเริ่มกันครับรอบแรกครับตีดาบสองพันไม่โดน
私はいつもハン相手の方がランクは上だけど
อะไรโอ้โหโดนจับครับ
頑張っていこう。
อืมมี cancel ด้วยอืมตุยท้องไปเต็มๆครับ jab เข้ามาอะไรยังไงไงอืมแล้วก็คอมากันได้ wave อืมติด Dragon Claw ครับโอ้โหแล้วก็รัดซ้ำอีกทีโอ้โหบิดขึ้นบิดลงเลยอืมทะลวงยับมากใส่แท็กอะไรเตะลงไปโอ้โห อืมเคาน์เตอร์ไม่ทันเลยครับโดนตีปกติเข้ามาครับเขา perfect นะเลือดไม่ลดเลยครับหกร้อยหกสิบ
手強い相手だね。
โอ้เก่งมากครับ เอส ห้า คนนี้
次はサポートを変えるのもありだよ。
นี่ผมเล่นเต็มที่นะ นี่ผมเล่นจริงๆนะ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
มามามาเราสองต่อครับยิงไฟฟ้าไป Miracle Eye อะไรสอยกับนี่สอยกลับบ้างอืมตุยท้องเข้าไป มา dash ไอ Wave Vortex โอ้โหโดนสนาของแบ็กกี้ครับ เซนให้ปัดเข้าไป dash counter เข้าไปอืม Stone Edge มากันได้การ์ดแดงครับตอนนี้
されちゃう。
ยังไงโอ้โห ผิดจังหวะอีกแล้วใช้คิสซิเลียก็เพิ่มเลือดลบ debuff ออกครับเขาทะลวงเข้ามาครับเอาแล้วไงงานเข้าแล้วโอ้โหโดนอัดลงเลยอือหือเป็น combo ครับโอ้โหกาเบียสดุมากเลยไปครับ Mega Shadow Mewtwo X มา wave เข้าไปไม่โดนยังไง เตะลงไปนั่นแหละแล้วก็ Dark Nova นั่นแหละอืม ไปเลยบองเกงกีครับสีดำนี่ พลังทุกคนมาแล้วไปเลย ขอแรงๆหน่อยโอ้โหไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยเพราะมันเป็นมันเป็น combo ยาวครับ ยิงไฟฟ้าไป Miracle Eye ครับแล้วก็สอยเข้าไปนั่นแหละอืมเตะเข้าไปตุยท้องเข้าไป ยังยังอยู่ฮะจับครับไม่จับเข้าเตะโอ้โห เขาเขาต่อยตัดขาครับแล้วก็จับครับโอ้โห spear เข้ามาเลยเต็มเต็มยังครับตามอย่างนี้จับใช่ไหมจะจับใช่ไหมนี่แน่ตีเข้าไปครับเรียบร้อยครับแปลว่าเราเดาถูกนะตะกี้เพราะเขาวิ่งมาแบบประชิดเลยแปลว่าเขาต้องจับแน่นอน โอเคครับตอนนี้ก็ตีตื้นไปนะครับหนึ่งเท่าโอ้แต่ว่าเขามีร่าง Mega แล้วอะขนาดผม Mega ไปประมาณ สองสาม รอบนั้นเนี่ย <laughs> เขายังไม่แปลง Mega ยังสู้ได้เลยอะนี่ต่อยเข้าไป นี่เนี่ยอ้าวปล่อยกาปล่อยกายังไงต่อเขาใช้แบ็กกี้ครับติดสนาวครับ ยังไงยังไงเวเข้าไป ดิกหลบได้ Earthquake ไม่โดนเคาน์เตอร์ไปอีกด้านหนึ่ง Thunder เข้าไปกันได้เตะตัดโอ้โหติดดิกครับ Earthquake เข้าไปไม่โดนมาดิโอ้โหพุ่งมาอย่างนี้เอาไปเลยครับ Blue Flare นั่นแหละเต็มเต็มอืมโอ้ยโดนไปหน่อยนึง ชาร์จเดี๋ยวนะ แล้วก็ recover ครับโอ้โหเขาดิกเข้ามาครับไม่ให้ผมชาร์จเลยนี่ anti-air อืม anti-air ติดเหรอติดเหรอฮะมาดิมาไปครับ Mega Shadow วี ทู เอ็กซ์ มาเลย wave เข้าไป Miracle Eye wave Miracle Eye wave Miracle Eye มาต่อเลยยิงไฟฟ้าไป wave เข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ Miracle Eye ยังไงต่อตีไม่ตีเข้าไปครับแล้วก็จับนั่นแหละ Mega หมดแล้วยังไม่ใช่ Dark Nova ครับเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้โหเขาไปครับ Mega กาเบียสอย่านะยัดเข้ามาโอ้โห Dragon Claw เข้ามาครับโอ้โหโดนจับครับด้วยท่า Sand Tomb ครับงัดขึ้นครับเป็นไซโคลนพายุเลย ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้โอ้โห combo ต่อครับติดบอลอีกอันนี้ไม่น่ารอดครับ นั่นไงครับเรียบร้อยครับ เค โอ ครับโอ้โห combo ดุมากครับสำหรับกาเบียสครับเป็นไปตามที่ตกลงไว้นะครับถ้าเกิดแพ้ผมก็ยังไม่เล่น Road to Rank สำหรับ Shadow Mewtwo นะครับเพราะว่า เราน่าจะเจอคนเก่งแบบนี้อีกมากโขเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป Shadow Mewtwo นะครับแล้วก็ Mewtwo ครับผมว่าในตำนานทั้งสองตัวนะครับทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่างมืดนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับสำหรับ Mewtwo ทั้งสองตัวนี้นะครับทั้ง Mewtwo แล้วก็ Shadow Mewtwo นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ